แค่นี้ก็งานเยอะจะแย่อยู่แล้วไม่เห็นจะต้องมาพึ่งอะไรพวกนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ยทำไมฉันต้องมาสูดอากาศอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ย ไอ้นี้ตาฝาดแหละใครจะมานั่งบนรถนี้อะเนาะ โอ้ยก็จะว้ายว้าย แน่นอนเลย ว้ายว้ายว้ายไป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 
โอ้ยคุณหยุดหยุดทุบก่อน
ไปไป
หยุด
อะไรเราฉันนึกว่าคนบ้านี่
ฮะใครบ้ามาทุบเขาแล้วยังมาด่าเขาว่าบ้าอีกเหรอ
อ๋อไม่ได้บ้าก็โรคจิตสินะจู่ๆมากอดคนอื่นเขาแบบนี้ไม่ปล่อยด้วยเนี่ย
ครับทำไมอ่ะคือผมต้องยืนให้คุณทุบแบบนี้เหรอ คุณเองก็โรคจิตอยู่เหมือนกันแหละ
อ้าว
วิ่งเล่นอะไรในวัดเวลานี้
ไม่ได้มาวิ่งเล่นไหมฉันวิ่งหนีคนบ้ามาเนี่ย
ไหน ไหนคนบ้า ผมว่าถ้าจะมีใครบ้านะก็น่าจะเป็นคุณมากกว่า โอ้โหแล้วดูแต่งตัวดิเนี่ยมาแก้บนหรือไง
แก้บนบ้านนายสิดูไม่ออกหรอฮะแต่งตัวสวยขนาดเนี้ยฉันเป็นนักร้องอย่ะ
แต่ผมว่า เหมือนนักมวยมากกว่า ทุบเก่งซะขนาดเนี้ย
ที่พูดจาอย่างเงี้ยจะหาเรื่องใช่ไหมฮะทุบอีกดีไหม
นี่
ไอ้นี่ ไปไปไปจะขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ ชื่อเปียวนะคะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
นี่ เสียงนะเสียงนะฮะ
เออเออ ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
ตะเขาฝากไว้ก่อนเลยนะเจอครั้งหน้านะโดนแน่
นี่
นี่อะไร
ผู้หญิงอะไร ปากจัดชิบเป๋งเลย
อ้าวคุณแคน มาอยู่ที่นี่นี่เองนี่ผมโทรตามคุณตั้งหลายครั้งนะทำไมไม่รับสายเนี่ย
อ๋อผม ผมปิดเสียงโทรศัพท์อยู่ครับพี่
คือคุณพ่อให้มาตามครับ
พี่ลำเกิงครับ ผม รบกวนให้พี่ลำเกิงช่วยไปบอกพ่ออะไรไหมครับว่าตามผมไม่เจอหรือว่าโทรไม่ติดก็ได้ครับ
มันคงไม่ดีมั้งครับในวัดในวาจะให้ผมโกหกขนาดนี้ ผมว่ารีบไปนะครับ ไปนะ
ครับ
โอ้ยเลิกหงุดหงิดได้แล้วแกเดี๋ยวขึ้นเวทีมันต้องทำหน้าสวยๆนะ
ก็เพราะอีตาเขาโรคจิตคนนั้นไหมอ่ะมาด่าฉันก่อนอ่ะไม่ให้โมโหได้ไงเรา
ฉันเดินเข้าไปทีหลังฉันยังรู้เลยว่าแกด่าเขาตั้งเยอะ อะไร
ก็เขามาด่าฉันก่อนไหมแล้วจะให้ฉันอยู่เฉยๆอ่ะฉันเป็นนักสู้ฉันก็ต้องด่ากลับสิ
ทำมีท่าไหนถึงไปทะเลาะกันได้เนี่ยฮะ
ก็ฉันไปเจอ ช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอก
นึกว่าจะมีเรื่องอะไรเด็ดๆ
เห็นเป็นไป
แวบ